ขาหมูก็แดก
แม่แม่ พ่อ พ่อ เรียกหลานมาด้วย ออนอนเจ้าของวันเกิดนะคะ ออนอน
เออหน้าไปต้มแซ่บมาแทะกระดูก
ออนอนออนอนมาเอาเค้กเร็ว
ก็ไปขอกระดูกเขามาก็ได้บอกมีหมามาตัวหนึ่งขอกระดูก
อันเนี้ยพี่
อะไรลูก นั่งลงดี
นี่เจ้าของวันเกิดนะคะ
ๆไม่วิ่งนะลูก
ไหนใครวันเกิดใคร
มันก็ขายยกมือขึ้น
ยิ้มหวานก่อน
เร็ว
เร็วๆก๊อฟเรียกแล้วเร็วๆ
ก็ขายลูก
แมวอยู่ไหน
เมียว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 
อุ้ยหมามา หมามา
หันไปด้วยดิหันด้วยดิ
ยิ้มหวานก่อนเร็ว
ยิ้มหวานก่อนอย่างนี้อย่างนี้แหละ เร็ว
ๆรำคาญ Day to you เนี่ย
Day to you
to you ร้องเลย ร้องก่อน เต้นด้วย
อยู่
เอามาใกล้ๆดิอินขึ้นมาลูก จะแตะจมูกมาอ่ะเร็ว one two three เอาหัวลงมา
อ๋อไม่ต้องหัวลงเดี๋ยวโอเค
สู้เหรอ
ไอ้แม่ยาย
เอาสู้ไว้หน่อยเอาสู้ไว้หน่อย
โชว์โชว์
โอ้ยรักษาความสะอาดจังเลยนะมึง
มาเขาจะให้
โอ้โห
กินข้าวไข่เจียวไหม กินไข่เจียวของเขาไหม กินข้าวของเขาไหม
ต้องกูถ่ายรูปไปได้
3 ขวบอะ
อ้าว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday
happy birthday to
Day to you
อุ้ยอย่าเพิ่ง
Happy birthday to you ตบมือ
happy birthday
Happy
happy birthday
birthday to you Happy birthday ยิ้มหวาน
happy birthday, happy birthday,
Happy birthday Happy birthday to you อ่ะเป่า
happy
เอาออน
เป่าเร็ว
ขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้นเป่าเลยหมด
เป่าเป่า
ยืนเอามาใกล้ๆหน่อยเอามาใกล้ๆหน่อย
ยืน เป่า
เป่าเลยลูก
เป่าอีกอันนึง
เอกเอาเอก
เป่าแรงเป่าอีก
เอาเปล่านี่อีก
เป่าเอก เอกเอกเร็วๆนี่เร็วเร็ว มึงกูให้เป่าไม่ได้กระพริบตามดับเทียน
เป่าเร็วเป่าเร็ว
เลอะเทอะ
เป่าเร็ว
เป่าให้ถึงเร็ว
น้ำลายไหลเลย
เร็ว
เป่าสิเป่า
ไม่ต้องให้มัน
เป่า
แล้ว
เป่าเองให้มันเป่าเอง
เออ
เปิดไฟแอร์
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเอาเต้นเต้นเออเออเอาดึงดึงดึงเร็ว
เปิดเพลง
อ๋อเต้นก่อนเร็วๆยิ้มหวาน ตอนถ่ายกับเค้กก่อนเร็วๆ
นั่นไงเละแล้วเค้กว้า
วาย
อร่อยปะ
ค่อยๆจับไม่เอามือเปื้อนมือเปื้อน
เอาอีกเอาอีกจะกินจะกิน